Honda Scoopy คือหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในยุคปัจจุบัน ล่าสุด Honda Scoopy รุ่นใหม่ได้รับการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์และฟังก์ชัน มอบประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกขึ้น สะดวกขึ้นและมีสไตล์ยิ่งกว่าเดิม ดีไซน์สุดล้ำนำเทรนด์ทุกสายตา Honda Scoopy ใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นกว่าที่เคย มีเส้นสายโค้งมนที่ลงตัวผสานความน่ารักและความทันสมัยไว้ในคันเดียว ไฟหน้า full แอล อี ดี ทรงกลมสไตล์ retro futuristic ทำให้ Scoopy ดูล้ำสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกอย่างมีรสนิยม นอกจากนี้ยังมีสีสันใหม่หลากหลายให้เลือก ทั้งสี two-tone และสีพิเศษที่ตอบโจทย์คนรักแฟชั่นอย่างแท้จริง สมรรถนะยอดเยี่ยมขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน ภายใต้ความน่ารักสดใส Honda Scoopy ยังซ่อนขุมพลังที่แข็งแกร่งด้วยเครื่องยนต์ อี เอส พี ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ที่มอบการขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันสูงสุดพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้การจ่ายน้ำมันที่แม่นยำช่วยลดมลพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Scoopy ยังมีน้ำหนักเบาทำให้การควบคุมเป็นเรื่องง่ายเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่ขับขี่ทุกวันในเมือง ฟีเจอร์จัดเต็มทันสมัยเกินคาด Honda Scoopy ใส่ใจในทุก detail มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่น Smart Key System ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมฟังก์ชัน Answer Back และ Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลได้ครบถ้วนและยังมีที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับสมาร์ทโฟนรองรับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว ความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เบาะนั่งของ Honda Scoopy ถูกออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ พร้อมช่องเก็บสัมภาระหน้ารถแบบพับเก็บได้ ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ไปทำงานหรือขี่เที่ยวในวันหยุดสกูปี้ก็พร้อมเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณเสมอ ความปลอดภัยไว้ใจได้ Honda Scoopy ใหม่ติดตั้งระบบเบรก Combined Brake System ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังอย่างสมดุล เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังใหม่ที่แข็งแรง น้ำหนักเบาช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ราคาและรุ่นย่อยที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์ Honda Scoopy มีให้เลือกทั้งหมดหลายรุ่นย่อย เช่นรุ่น Prestige ที่หรูหรามีระดับรุ่นคลับ สิบสอง ที่เน้นแฟชั่นสุดคูลและ รุ่น Urban Team ที่ตอบโจทย์คนเมืองสาย active ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นและสีสัน ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สรุป Honda Scoopy ไม่ได้เป็นเพียงรถสกูตเตอร์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ที่รักอิสระชอบความสนุกและต้องการความสะดวกสบายในทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาที่กำลังมองหาพาหนะคู่ใจ หรือคนทำงานที่อยากได้รถคู่ใจสักคัน Honda Scoopy พร้อมเติมเต็มชีวิตคุณให้มีสีสันและสนุกกว่าที่เคย